สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกเราทีมงาน Dr. Gon นะครับ Dr. Gon Sukkasem นะครับ ตอนนี้นะครับพวกเรามาอยู่ที่อำเภอ2จังหวัดแพร่นะครับ อยู่ที่ตำบลบ้านกลางนะครับ มาอยู่กับ เกษตรกรนะครับพี่ผุด สุปชานะครับ เป็นเจ้าของไร่สวนส้มแห่งที่นะครับ ตรงนี้
โอ้
สวนส้มโอนะครับ ก็ตรงนี้นะครับพื้นที่ก็ประมาณ5ไร่นะครับพี่ ก็เดี๋ยว เรามาคุยกับพี่กันนะครับ พี่สุปชานะครับ ครั้งนี้เรามาให้การดูแลนะครับ เป็นครั้งที่3แล้วนะครับ ให้พี่ สุปชานะครับ พูดถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากครั้งก่อนๆนะครับ ที่เราได้มา ทำการฉีดพ่น RD251 นะครับ
ก็ดูจาก ทุกๆทีนะต้นมันจะโทรมนะ ใบนี่ก็จะไม่ค่อยมีเยอะละ แต่ทีนี้พอเราใช้ไปก็ ใบจะสวยขึ้น นะคะแล้วก็ โรคอะไรก็ไม่ค่อยมีอ่ะ แล้วก็ รู้สึกว่าสุขภาพต้นส้มโอเนี่ยดีขึ้นนะคะ แต่ว่าลูก เขายังไม่ออกเยอะเนาะ มันยังไม่ค่อยมีเพราะว่า มันปีที่เราปลูกมันก็ไม่ค่อยนาน ได้เพิ่งประมาณ4 ปีกว่าๆ5 ปีอ่ะ แต่ว่า ดูแล้วดีขึ้น ลำต้นก็ดีขึ้นใบอะไรก็เยอะ นะ แล้วเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเพิ่งจะออกดอกมาอีกเนี่ย
ครับ
เพิ่งจะออกดอกมาอีกแล้วเนี่ย
มีการออกดอกครับ
เออ เพราะว่าพอใบออกใช่ไหม
ครับ
ใบอ่อนมันจะออกแล้วก็ดอกมันก็จะออกมาอีกจะออกมาตามที่ว่าใบเขาออกอ่ะ ดีใช่เพราะว่าที่จริงเนี่ยมันจะผลเนี่ยมันจะถ้าตามฤดูกาลนี่มันจะออกประมาณเดือนกุมภานะ
ครับ
มกรากุมภา แต่ว่า ทีนี้พอเรามาฉีดพ่น ทีหลังนะฉีดพ่นทีหลังแต่รู้สึกว่าดอกมันจะออกมาเนี่ย เป็นดอกอะไร ออกมาเนี่ย จะเริ่มออกอีก ผลจะออกอีกละ
ครับ
อืม
เมื่อกี้สักครู่ที่เราไปดูแปลงนู้น แต่แปลงนี้อายุมันน้อยกว่าใช่ไหมครับ
น้อยกว่าน้อยกว่าตั้งหลายปี
อืม
3-4 ปี
จริง ๆ แล้วสภาพสวนที่แปลงนี้มันจะโทรมกว่าแปลงนู้นใช่ไหม
โทรมเพราะดินเขาไม่เหมือนกัน
อ่า
ดินที่นี่มันจะดินแข็ง
อืม
ดินแข็งแล้วก็เวลาแห้งก็จะแห้งอย่างเนี้ย แต่ที่โน่นก็ดีกว่าแต่อันนี้พอมาได้ อะไรอาดี
ครับ
251 2551เนี่ย
ครับ
รู้สึกว่าสดชื่นขึ้นเยอะเลย ใบนะ ลำต้นใบอะไรจะสวยขึ้น อืม
ฮะ รู้สึก
พอใจดีใจ <laughs>
พอใจดีใจนะ ก็เนี่ยครับที่พี่
ก็จะใช้อันนี้แหละ
ครับ
คืออย่างอื่นก็ไม่ใช้ละ จะใช้2 RD 2551นี่แหละ อย่างเดียว
ครับเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าตรงปัญหาเรื่องดินนะครับ ก็หลังจากใช้ RD 251นะครับก็คือเนี่ยฮะ RD 251ช่วยในทุกอย่างนะครับ
อืม
แล้วก็คือทั้งเรื่องดินด้วยนะครับทั้งเรื่องบำรุงต้นไม้ก็คือการเติบโตของต้นไม้นะให้ผลผลิตที่เร็วขึ้นนะครับ
อืม
ตัวนี้ RD 251ของเราใช้ง่ายไหมครับ
ง่ายใช้ง่ายมาก
ครับ เออ
แค่ฉีดพ่น อย่างเดียวแค่นั้นเองครอบคลุมได้ทุกอย่างเลย
อืม
ทั้งแมลงทั้งทำให้ลำต้น สวยใบสวย คือดูแล้วสดชื่นขึ้นอ่ะ
ครับ
ไม่โทรม
ครับ
ใช้อย่างเดียวนี่แหละแทนปุ๋ยได้เลย
ใช้ ใช้อย่างเดียวนะครับ
<laughs> แทนปุ๋ยอย่างอื่นได้เลยไม่ต้องใช้อย่างอื่นละ
<laughs> ไม่ใช่อย่างอื่นเนาะ
เออรสชาติก็ดีขึ้นรสชาติจะหวาน
อย่างที่อื่นยังอาจจะยังใช้1 2 3 4
อ่าใช่
ยุ่งยากไหมครับเนาะ
อืมยุ่งยากใช่
อันนี้ใช้แค่อย่างเดียว
อืม
ได้ทุกเรื่องด้วยเนาะ
ใช่ครอบคลุมเลย
<laughs>
อ่า ดีค่ะดี
ครับ
แล้วก็ ใครที่มันประสบปัญหากับพวก พวก ศัตรูพืชหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ปุ๋ยอะไรเยอะแยะอย่างเงี้ยลองมาใช้ตัวนี้นะคะจะครอบคลุมทุกอย่างเลย รสชาติก็จะดีแล้วก็ ดินก็จะดี นะคะผลผลิตก็ จะเยอะขึ้น นะคะก็ลองมาใช้ดูเปลี่ยนมาใช้ดูแล้วสวนสุภชานี่ก็ ถ้าหากว่าใครต้องการจะเอามาชมมาดูอะไรก็ตามเบอร์โทร 0812885690 นะคะโทรมาตามเบอร์นี้ แล้วก็ อย่าง RD 2551ก็ ติดตามทางอะไรนะ
ครับทางช่องจะมีช่อง YouTube ค่ะเดี๋ยวผมจะสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ
มีช่อง YouTube อ่า ได้
ครับก็เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับเห็นไหมครับว่าท่านพี่สุประชาเจ้าของสวนส้มนะครับ พูดถึงสิ่งดีๆที่ได้รับจากการใช้ RD 251นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินต้นไม้นะครับทุกอย่างเลยครับแล้วก็ในเรื่องของการใช้ง่ายด้วยนี่คือเป็นแนวคิดของเกษตรแนวใหม่นะครับ ช่วย RD 251นะครับใช้ง่ายนะครับเกษตรกรเกษตรกรรมแนวใหม่นะครับต้องการในเรื่องของการใช้ง่ายและการประหยัดต้นทุนด้วยนะครับไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับ เป็นผลดีต่อเกษตรกรไทยนะครับ สำหรับนะครับท่านที่สนใจนะครับ ผลิตภัณฑ์ RD 251นะครับติดตามพวกเราได้นะครับที่ช่อง YouTube นะครับของ Dr. Gon Sukkasem นะครับหรือ RD 2551นะครับแล้วเราจะมาติดตาม กับคลิปดีๆกับผลิตภัณฑ์ RD 251กันอีกครั้งหนึ่งนะครับติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณพี่มากครับ
ค่ะ ต้นหลับเอาไว้ ออก เราต้องถึงเลยนะ
เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา